สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ผลงานรีวิวของผมวันนี้นะครับ จะมารีวิววันนี้ครับ ร้านDaisoนะครับ แผ่นกันลื่นในห้องน้ำนะครับ non slip ก็คือไม่ลื่นนะครับ bath tub นะครับ tub ใช่ไหมอ่างอาบน้ำแล้วก็ shower mat ที่แปลว่าเสื่อ ก็คือทั้งเอาไปวางทั้งในอ่างอาบน้ำแล้วก็ อาบแบบ shower ก็ได้นะครับ เนี่ยแผ่นนี้นะครับ ความขนาดนะครับ 26.4 คูณ 14.6 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราหรือว่า 67 คูณ 37 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราลองไป test กันดูในห้องน้ำเลยนะครับ ดูก่อนนะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ครับ มันเหมือนเป็นตุ่มๆนะ ลอง test เบื้องต้นที่พื้นห้องก่อนนะครับ เนี่ย ค่อนข้างแน่นนะครับ เดี๋ยวจะเอาไป test ในห้องน้ำดูนะครับ เนี่ยครับ พอวางลงไปโดยที่ พื้นเปียกนะครับ มันก็ลื่นนะครับ ลื่นแบบนี้นะครับ ช่วยอะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดพื้นแห้ง ข้างหลังมันเหมือนเป็นจุ๊บเหมือนสุญญากาศที่เราเคย ใช้แปะตามผนังอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเช็ดพื้นให้แห้งแล้วเดี๋ยวมาแปะดูใหม่นะครับ ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับ ลองเช็ดพื้นให้แห้งดูก่อนนะครับ พูดตามตรงผมไม่ได้อ่านคู่มือนะเมื่อกี้ ที่ฉลากไม่รู้ว่าจะมีคู่มือหรือเปล่าว่า ต้องเช็ดให้แห้งก่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเช็ดดู แล้วก็เช็ดด้านหลังนี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็เปียกไป นะครับ60 บาทครับ ราคาประหยัดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลอง วางใหม่นะครับ กดกดหน่อยนะครับ ก็ยังลื่นอยู่ดีนะ ยังลื่นอยู่ครับ ลื่นเลยครับ ลื่นหัวทิ่มเลย ก็พื้นผิวอาจจะไม่เหมาะ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ หรือผมอาจจะทำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวไปดูฉลากอีกทีนึงครับ มาดูฉลากนะครับ แผ่นกันลื่นสำหรับปูในอ่างอาบน้ำอ๋อ หรือว่าถ้าวางไว้ในอ่างอาบน้ำมันก็ จะชนขอบอ่างพอดีหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดภาษาอังกฤษนี้เขาเขียนว่า and shower mat ด้วยนะครับ bath and shower mat with suction pad ก็คือให้มันดูดนั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่าผมใช้ไม่สำเร็จนะครับ แต่เพราะว่า ผมอาจจะใช้ไม่เป็นหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ สมมติเราชิดมุมไปด้านหนึ่งอ่ะ มันจะช่วยไหม มันก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ หรือตื้อเลื่อนไหม หรือว่ายังไง ลองเอาน้ำใส่ดู ก็ยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่นะครับ โอเค ก็เป็นการเทสเบื้องต้นแบบ สดๆเลยนะครับว่า แต่ถ้าเกิดผม นี่ไง ถ้าอย่างเงี้ยถ้ายืนอยู่บนแผ่นนะก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มแน่นแล้วครับเริ่มแน่นละพอมันเปียกน้ำมันจะแน่นป่ะ เฮ้ย พอเปียกน้ำแล้วแน่นขึ้นครับเนี่ย พอเปียกน้ำชุ่มๆแบบนี้แล้วมันแน่นขึ้น ก็พอได้นะครับ เหมือนจะช่วยนิดนึงเวลาสมมติว่าเวลาเราอาบน้ำเราก็ยืนอยู่บนนี้นะ เนี่ย ลงมายืนแบบนี้ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ นี่ ได้แหละเนี่ยนะครับ จัดให้มัน เป็นอย่างนี้ หรือว่าแนวไหนแนวยาว แนวยาวหรือแนว เอาตามถนัดอะ ผมว่าถ้าเป็นผมเอาแนวนี้ดีกว่า นี่ พอได้อยู่ครับ พอเปียกน้ำแล้วมันก็เหมือน หนืดๆขึ้นอย่างเงี้ยฮะ โอเค ก็เอาเป็นว่า ไง ถือว่าพอใช้ได้แหละครับนะครับ ลองดูกันเองแล้วกันครับเพราะมันแค่60 บาทก็ ประมาณนี้แหละครับ